ครับสวัสดีครับผมสุวัฒน์บุญสุขนะครับพร้อมกับน้องชาย
สวัสดีครับผมจงรักบุญสุขนะครับ
ครับก็มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการทำทุเรียนยังไงให้มันดก ทำยังไงมันลูกสวยลูกงาม ครับขั้นแรกก็ เราต้อง เริ่มแต่งแขนงเหมือนกันคล้ายๆกับเพาะเหมือนกันต้องแต่งแขนงเล็กๆออกแล้วก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอสูตรเสมอเสมอ ประมาณสัก2 ครั้งหนึ่งหรือว่า3 ครั้งก็ได้ใส่เรื่อยๆ
อ่า
ทุเรียน
ครับใส่เรื่อย
ใส่เรื่อยๆแล้วก็ฉีดยาต้องฉีดยาผสมผสานกับการใส่ปุ๋ย
ๆประมาณ 2 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์หรือ15 วัน
อ่า
หรือว่า7 วันก็ได้ดูใบมันด้วยถ้าว่าใบมันถูกไรแดงเพลี้ยไฟต่างๆ เราต้องฉีดยาแล้วตรงนั้นถ้าไว้นั้นไม่ได้เพราะว่าหนึ่งใบร่วง การทำทุเรียนหนึ่งที่ว่าทำให้ดกดีหนึ่งต้องดูใบมันด้วยใบต้องสมบูรณ์ใบต้องเขียวใบต้องหนาใบต้องดำแล้วมันจะออกดอกดีแต่ถ้าใบเล็กๆใบเรียวๆ ไม่สมบูรณ์การออกดอกก็ทำยาก การทำทุเรียนนี่ต้องถึงปุ๋ยถึงยา
ใช่ครับ การแต่งกิ่งก็สำคัญคือให้อากาศถ่ายเทสะดวก
การแต่งกิ่งแขนงต่างๆอากาศต้องถ่ายเท
อ่า ถ่ายเทอย่าให้อับชื้นอับชื้นจะเป็นโรคง่ายมาก
ครับ
ครับผม ก็เลี้ยงดูก็ยากพอสมควรแต่ถ้าเข้าใจเขาแล้วก็
แต่อันนี้เอาไว้ทำอะไร
นะครับ
เอาไว้ทำอะไรเป็น
อ๋อ
ครับ
เม็ดอยู่
ครับครับ
ทีนี้การดูกิ่งบางทีก็เมื่อมันดกแล้วบางทีมันก็เป็นแผลไปบ้างใช่ไหมมันจะเป็นแผลอยู่ใต้ท้องกิ่ง
อ๋อนี่ไว้
มันเรื่องธรรมดา
เอาเดี๋ยวอธิบาย
พี่อธิบายหน่อยทำไมมันมีโฟมในตัว
การทำทุเรียนเป็นไม้เนื้ออ่อน มันก็ต้องเป็นแผลไปบ้าง
ครับ
แต่การรักษาแผลเราก็ต้องหนึ่ง การฉีดยา เข้าต้นแล้วก็ทายามันด้วย ใช้ยาใช้ก็เป็น เมทาลิกซินสมกับยาฆ่าแมลงแล้วก็ตัวจับใบตัวหนึ่ง แล้วก็ทามันก็เริ่มแห้งแล้วนี่เริ่มหายแล้วเนี่ยแบบนี้หายแล้ว
นี่เป็นเส้นลำเลียงอาหารขึ้นไปเพราะว่าข้างในแกนของมันกับไอ้เนื้อไม้จริงมันอยู่หลายชั้นกันเลยข้างในนะฮะมันเป็นน้ำเลี้ยง
เอาโฟมกัน ลูกมันเปียก โฟมเดียวกับพี่กัน
และอีกอย่างหนึ่งถ้าว่าเมื่อเราเก็บเกี่ยวเสร็จเราต้องใช้ คิวพลูฟอส ใช้สลิงเข้าในต้นเนี่ยทางรากของมัน สลิงดูช่องทางน้ำมันด้วย ดูช่องทางน้ำอย่างนี้ผมว่านะถ้าว่าดูยังไงก็ได้ให้ทางน้ำขึ้นสูง การใช้ยาริ่งเข้าต้นนะ เพราะว่าเมื่อเราดูทางน้ำดีใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้มันขึ้นยาว ไปหาปลายมันได้ เนี่ยการปักตรงปักอย่างนี้ ปักแล้วเนี่ยดูทางน้ำมันขึ้นไป เห็นไหมมันจะขึ้นได้ยาว
คืออย่าให้ไปเจอกิ่งขวางพยายามให้หลบหลีกกิ่งให้มากที่สุด
ทุก ถ้าว่าเจอกิ่ง ยาที่เราฉีดไปมันจะออกไปทางกิ่งหมด
มันจะออกไปทางกิ่งครับประเด็นหลัก
เนี่ยตัวสำคัญการฉีดยา
คือ นี่ไม่ใช่ถึงเนื้อไม้นะครับมันเนื้อไม้ข้างในอีกลึกเลยแต่นี่คือเป็นแค่ ลำเลียงเส้นทางน้ำเป็นคล้ายๆโฟม
เปลือก เขาเรียกว่า เยื่อเจริญของมันเยื่อเจริญของมัน
เยื่อเจริญ ไม่ใช่น่ากลัวเลย
เนี่ยอย่างนี้ถือว่า ลูกสวยลูกดก ต้นสมบูรณ์ เมื่อก่อนตรงนี้เขาปลูกส้มที่ว่าปลูกไม่สม่ำเสมอดูแล้วไม่สม่ำเสมอก็เนื่องจากเขาปลูกส้มชูกุล
ส้มโชกุนส้มโชกุน
แล้วมาปลูกทีหลังปลูกแซมไปเรื่อยๆแต่ดูไม่สม่ำเสมอ
ใช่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  ใช่
เพราะว่าไม่ปลูกพร้อมกันถ้าปลูกพร้อมกันก็ต้องขนาดนี้หมดเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวจะดูว่าทำไมไม่สม่ำเสมอที่จริงไม่ใช่
<laughs> ครับ
เขาปลูกคนละปีกัน
ปลูกแซมไปเรื่อยๆจังหวะลูกดกๆที่เราเห็นสังเกตเห็นพวมเนี่ยครับคือ
ปลูกแซมไปเรื่อยๆครับ
การใช้ทำให้ลูกมันสวยก็คือเราไปกันอย่าให้มันมาเบียดหนามกัน เพื่อให้ลูกมันกลมกลึงสวยงามก็คือใช้ตัวโฟมไปแต่ง
ใช่ เนี่ยอย่างเนี้ยสมมติว่าสนามน้ำมันถึงกันใช่ไหม
อ่า
แล้วก็บีออก
ใช่
แล้วก็นี่เป็นอย่างเนี้ย
อย่าให้ไปดักน้ำด้วยถ้ามันจะดักน้ำดักเป็นเชื้อทำให้เป็นเชื้อราในระหว่างลูกอีกก็จะให้ลูกไม่สวยด้วยนะครับ
เนี่ยดักมันไปดักได้
ที่เห็นตรงนี้นะคือดูแลทุกขั้นตอนอย่างดีฮะคุณภาพมากๆครับ
เบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรเดี๋ยวก็ ถ้าว่าเบอร์จังหวัดก็ได้ ก็ตา
เบอร์โทร
นี่ก็มืออาชีพกว่าผม
ปิสุวัฒน์บุญสุข 081 099 2105 นะครับถ้าว่ามีธุระเกี่ยวกับเรื่องทุเรียน ทั้งน้องชาย
ครับครับไปพี่ผมเองครับติดต่อได้เลยครับติดต่อได้ติดต่อปรึกษา
จงรักบุญสุขแล้วก็ผมติดต่อได้เลย พี่สุวัฒน์บุญสุข
แกอยู่รถประจำครับผม
ครับ ยินดีให้บริการปรึกษาได้ครับ
ไม่ใช่แต่ทุเรียนนะเงาะแกก็เชี่ยวชาญนะครับมีอะไรเกี่ยวกับพืชผลของนาสารเงาะโรงเรียนเงาะสีทองปรึกษาพี่สุวัสด์ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ที่นี่มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับวังโครีสอร์ทอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย เพื่อตรงนี้จะเป็นที่ท่องเที่ยวอนาคตด้วยและตรงนี้ภูเขาสังเกตไหมฮะเหมือนภูเขาเป็นภูเขาฟูจิเลยของสุราษฎร์เรามันก็มีถ้ำมีน้ำตกเยอะแยะหมดเลยครับตรงนี้
สวย
ให้เป็นที่ช่องท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ นะครับ
ชี้ให้ดู
นั่นแหละฮะที่จะเนี่ยเทควิวไปฮะจะเห็น
เนี่ยช่องนี้ช่อง
ภูเขาแล้วจะมีหมอกคลุมเกือบทั้งปีครับ เป็นทะเลหมอกเกือบทั้งปี นะครับตรงนี้จะสวยเป็นมุมที่สวยมากๆก็เชิญนะครับถ้าท่านทั้งหลายได้ว่ามีจังหวะมาเยี่ยมชม มารับซื้อของจากในสวนจริงๆก็ราคาประหยัดแล้วก็ของคุณภาพแน่นอนครับผม
แน่นอนแน่นอนครับ
ครับผม
ครับสวัสดีก็ขอ
เลยครับ
ขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ธกส.แล้วก็เกษตรก้าวไกลทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากนะครับก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณ ครับผมครับ